สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับนุ่นค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวเป็น นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นเบียร์นะคะ ขนมเบียร์ มันจะเป็นผงชงเบียร์นะคะ ของประเทศญี่ปุ่นนะ มีภาษาอังกฤษเขียนว่าเบียร์ตรงนี้เลยนะคะ ก็ที่เหลือก็จะเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะ ก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แค่ตรงคำว่าเบียร์ที่เดียวนะ ก็อุปกรณ์นะคะ เขาก็ให้มีเป็น แก้วค่ะ ก็แก้วธรรมดาเลย แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่า แล้วก็จะเป็นกรรไกรนะคะ กรรไกรสีขาวไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยใช้กรรไกรเป็นสีแดงแทนนะ เราก็จะมาทำกันเลยนะคะ เราก็จะมาทำกันเลยนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็ให้นี่เลยค่ะ ตัดผงเบียร์เทลงในแก้วนะคะ ก็มันก็ข้างหลังก็จะเป็นมีเส้นรอยปะนะ แล้วก็จะเป็นผงเบียร์นะคะ อย่างนี้แล้วเทใส่แก้ว เทน้ำแล้วก็จะฟูๆอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดวันนี้มีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็มาตัดกันเลย นี่นะคะ ก็ตัดตามรอยเส้นเลยค่ะ โอ้ย กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นมันหอม ยังไงอะ พี่โหนนช่วยดมหน่อยสิวายแก้วล้ม กลิ่นมัน ยังไงก็ไม่รู้อะ มันเหมือนกลิ่นหมากฝรั่งอะ ดมดิคะ ติ๊ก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 กลิ่นมันเป็นยังไง มันเหมือนกลิ่นไป
มันเหมือนกลิ่นยาอะไรสักอย่างอะค่ะ
มันเหมือนกินหมากฝรั่ง
ยาของฝรั่งเนี่ยแหละค่ะ
หมากฝรั่งรสไอเนี้ยไอหมากฝรั่งที่มันเป็นกล่องๆอะค่ะ ที่มันเป็น แอปเปิลสีแดง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เลยนะคะ ก็มาเทกันเลย คลิปนี้จะตัดต่อนะคะ คลิปอื่นเราไม่ได้ตัดต่อนะ ไอคลิปที่เราเพิ่งลงไปเมื่อไม่นานเนี่ย เราไม่ได้ตัดต่อนะคะ เนี่ยเทลงไปเลยนะ อันนี้ถามว่าแพงไหม มันก็ไม่แพงมากนะคะ ราคา 40 บาทนะที่นุ่นซื้อมา ถุงเนี้ย ส่วน channel คนที่ เข้ามาบอกนุ่นนะคะว่าให้ไปดูเราด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้น channel ให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะทำคำท้าให้นะคะ แต่สกูชี่นุ่นขายไปหมดแล้วนะ นุ่นพูดกับเพื่อนๆเลยว่านุ่นขายไปแล้ว นุ่นก็อาจจะไม่มี เยอะ จักเท่าไหร่ นี่เกลี้ยง ไม่มีแล้วนะคะหมด มันก็ได้ประมาณเท่านี้แหละค่ะ กลิ่นมันก็หอมดีนะคะ ถ้าเกิดใครเจอนะคะก็ซื้อได้เลยนะคะ นี่ค่ะเปิดน้ำเลย อันนี้น้ำเรายังไม่ได้เปิดเลย โอ้ยกูมันฟู่อ่ะ โอ้ย
มาค่ะมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟอง
เร็ว
ดูฟองสิ
เออ ก็
เพื่อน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 
เอามานี่
เพื่อนดูฟองสิคะ
ใส่น้ำอีกเลยค่ะ
นี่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 เรายังใส่ไม่เยอะนะ
เดี๋ยว
มันมีแต่ฟอง โอ้มันฟูว่ะแล้วโต๊ะเราอ่ะนุ่นเอากระดาษห่อแล้วก็เขียนเป็นชื่อนุ่นนะ กลัวมันจะเปียกละสิ โอ้ย
มันก็เปียกแล้วด้วยอ่ะ
ใช่มันเปียกไปแล้วนิดนึง ระวังนะ นี่เม็ดหนุนนะคะเอาถุงซิปล็อกมาใส่ให้
โอเค
ก็
มา
น้ำ ค่อยๆเทนะ พอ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  พอแล้วพอแล้ว
อีกนิดนึง
โอ้ฟูเยอะมากอ่ะ แล้วรสชาติจะเป็นยังไงวะ
น่ากิน มาลองชิมก่อนดิ
โอ้โหดูสิมันเป็นอย่างนี้เลย อ่ะถือหน่อย ก็จะเป็นอย่างนี้เลยมันคล้ายๆเบียร์มาก
เอามาลองชิม
ยังรีบไปไหน นี่คือเราซื้อตั้งแต่วันศุกร์แล้วเราก็จะมารีวิววันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะ มิ้นหนุนอยากกินตั้งแต่วันแรกที่เราโชว์ให้ดูแล้ว อุ้ยกลัวหกอ่ะพอแล้วเนี่ย
ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวกินให้
เดี๋ยวนี้มันคืออะไรอ่ะมันน่าจะเป็นผงของมันนะคะก็จะเป็น เห็นไหมอ๋อไม่เห็นเลยเนี่ยมันก็จะเป็น อุ้ยอย่าโดนโต๊ะมันก็จะเป็นเม็ดอย่างเงี้ย
เม็ดดำๆเหรอ
เป็นอย่างเงี้ยเลย มันน่าจะเป็นผงของมันแล้วนะ มันก็จะเป็นตามอย่างนี้นะเราไม่ได้เอาช้อนมาคนนะคะเพราะในรูปมันไม่มีช้อนคน เราก็จะมาลองกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวปิดน้ำก่อนเดี๋ยวน้ำหก เดี๋ยวนุ่นขอลองชิมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ดูค่ะ ก็รสชาติของมันนะคะก็จะเหมือนสไปซ์จืดนะแต่กลิ่นจะเหมือนเบียร์มาก กลิ่นค่อนข้างแรงนะ รสชาติก็นี่นุ่นใส่น้ำเยอะแต่ถ้าเกิด เพื่อนๆใส่น้ำน้อยนะนุ่นก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะรสชาติแบบไหนอันนี้นุ่นใส่น้ำเกือบเต็มแก้วเลยนะ ก็รสชาติก็จะคล้ายๆสไปซ์จืด นี่เลย มันฟู่อ่ะ มันมีฟองขึ้นตลอดเหมือนเบียร์ค่ะ อะไรเงี้ย งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็นุ่นก็จะขอฝากเป็น โอ๊ยแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นุ่นก็จะขอฝากเป็นตัวนี้เลย จะเป็นเบียร์นะคะ ก็จะเป็น แพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะคะ เป็นอย่างนี้เลย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ ขอให้ไลค์เยอะๆเลยนะคะ ก็อย่าลืม พอกดติดตามเพื่อน พอกดติดตามนุ่นนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนุ่น นะคะ ถ้าเกิดวันนี้พูด ติดขัดหรือ มีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ